เจริญพรโยม
กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อันนี้ วันนี้มีประเด็นอะไร
โยมจะขอเล่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นให้หลวงพ่อฟังพอได้เห็นเป็นรูปร่างสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวโยมเจ้าค่ะหลวงพ่อ เมื่อวานเนี้ย คือลูกหลาน โยมมีลูกหลาน ลูกหลานมันพูดยากเจ้าค่ะหลวงพ่อ เขาบอกไม่ได้แล้วมันก็ขัดใจโยมทีนี้ มันโยมเห็นความโกรธ เห็นความโกรธของตัวเองมันเหมือนไฟลุกท่วมตัวเลยเจ้าค่ะหลวงพ่อความโกรธเนี่ย มันโกรธมาก แล้วมันก็ เห็นแต่มันก็โกรธหลวงพ่อ เห็นว่ามันกำลังโกรธแต่มันก็โกรธโกรธมาก อันนี้มันคือตัวตนของโยมยังอยู่ใช่ไหมเจ้าค่ะหลวงพ่อ
คือตอนที่มันมีผัสสะเนาะคือตามองเห็นหูได้ยินเสียงเกี่ยวกับลูกหลานนะ ตรงเนี้ยมันเกิดผัสสะพอผัสสะแล้วเนี่ยโดยธรรมชาติของ ขันธ์ห้าเนี่ยมันก็จะมีความปรุงแต่งคือมีการพูดมีการวิจารณ์มีการพูดมีการพูดมีอะไรต่างๆจนกระทั่งว่ามันเกิดเป็นเวทนาเป็นอาการเรียกว่าความโกรธอันนี้คือกระบวนการของการทำงานของขันธ์ห้าซึ่งมีความปกติมากๆเลยคือมันต้องเป็นอย่างนั้น แต่ทีนี้ถ้ามีสติปัญญารู้เท่าทันในขณะปัจจุบันนะ คือถ้ามันรู้เท่าทันอย่างถูกต้องเนี่ยความโกรธมันก็แค่รู้ว่ามันเกิดขึ้น โดยไม่ได้หลงไปยึดถือว่าความโกรธเป็นเราแต่ความโกรธเนี่ยมันมีได้นะเพราะมันเป็น ความปรุงแต่งเป็นสังขารไงแต่ทีนี้ถ้าปัญญามันไม่คมกริบใช่ไหมมันก็อาจจะหลงไปยึดถือว่าเราโกรธแล้วเราโกรธแล้ว แต่ถ้ามีปัญญาเห็นทันมันก็จะรู้สักแต่ว่ามันเป็นแค่อาการ โดยที่ว่าไม่มีใครเข้าไปเป็น ยึดถือเป็นเจ้าของ แต่ทีนี้ของโยมมันเป็นยังไงต่อพอเป็นอย่างนั้นเสร็จแล้ว
โยมก็เห็นว่ามันกำลังโกรธเจ้าค่ะ เห็นพูดออกไป แล้วเห็นว่ามันพูดออกไปด้วยความโกรธเห็นมันโกรธพูดออกไปเห็นว่ามันโกรธ
พูดในใจใช่ไหม
พูดออกไปกับหลานที่กำลังดื้อเจ้าค่ะเห็นว่าพูดออกไปก็เห็นว่ามันกำลังพูดมันกำลังโกรธเจ้าค่ะหลวงพ่อ
จริงอ่ะเนี่ยก็ถูกต้องแล้วแหละเพราะว่ามันมีการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันเป็นคู่แฝดก็หมายความว่าอะไรเกิดขึ้นอ่ะมันย่อมรู้ได้อยู่แล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้น ทั้งรู้ทั้งเห็นเลยว่าเกิดแล้วแล้วก็ จริงๆนะถ้ามันมีปัญญาก็หมายความว่าไม่ได้หลงยึดถือว่า สิ่งถูกเห็นเป็นเราแล้วก็ไอ้ที่รู้ก็เป็นเรานะแต่ตอนนั้นน่ะมันอาจจะหลงอยู่บ้างเพราะว่ามันไว แต่บัดนี้เดี๋ยวนี้เข้าใจถูกต้องแล้วใช่ไหมว่าความโกรธเป็นเราหรือเปล่าเดี๋ยวนี้
ความโกรธไม่เป็นเราหลวงพ่อ
แล้วความโกรธยังอยู่ไหมตอนนี้
ไม่มีเจ้าค่ะ
เห็นไหมแล้วก็การรับรู้ในขณะนั้นก็หมดแล้วใช่ไหมเพราะตอนนี้เป็นปัจจุบัน
ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เนี่ยคือธรรมชาติมันเป็นเช่นนี้คืออะไรเกิดขึ้นก็ตามมันก็ต้องดับไป ถึงแม้ว่าขณะนั้นมันอาจจะไม่มีปัญญามากแต่มันก็เป็นอดีตผ่านไปแล้วปัจจุบันนี้มีปัญญากลับสู่สภาพเดิมก็รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่เราแล้วมันก็ไม่มีแล้วมันหมดแล้ว ที่มีอยู่ปัจจุบันก็คือเดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็คือเนี่ยมีกำลังพูดกำลังคุยกันอยู่ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวที่กำลังพูดกำลังคุยมันก็เห็นแจ่มแจ้งเลยว่ามันก็ไม่ใช่เรา เนี่ย นึกออกไหมตอนเนี้ย
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เพราะนั้นก็อยู่กับปัจจุบันนะอดีตที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นแค่เคย เนาะมันไม่ได้ถาวรอะไรมันก็ผ่านไปแล้วแต่ปัจจุบันนี้โอ้โหเห็นไหมเห็นตัวเองชัดเจน แล้วก็จริงๆมันก็ไม่มีทุกข์อะไรใช่ไหมเพราะเห็นอย่างถูกต้อง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะหลวงพ่ออันนี้มันเป็นชนวนเหตุที่ให้โยมเก็บ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วให้ตอนกลางคืนโยมได้นำมาเก็บมาฝัน ทีนี้โยมน่ะฝันว่าหลวงพ่อสอนธรรมะ อยู่ในความฝันนะเจ้าค่ะ สอนอยู่ในความฝันน่ะหลวงพ่อสอนเรื่องการปล่อยวาง และความคิด และความโกรธที่มันเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งถูกเข็น คำนี้ที่หลวงพ่อพูดบอกว่าความคิดเป็นสิ่งถูกเข็น มันทำให้โยมได้ไอ้คำอื่นที่หลวงพ่อแสดงธรรมน่ะที่หลวงพ่อแสดงธรรมออกมาน่ะโยมจำไม่ได้ แต่คำพูดของหลวงพ่อคำสุดท้ายที่ยำทำให้โยมน่ะ สะดุ้งตื่นน่ะมันจึ๊กเข้าไปในหัวใจของโยมน่ะคือคำพูดที่ว่า ความโกรธ เป็นสิ่งถูกเข็นน่ะ มันเจื้อขนาดโยมนอนหลับโยมตื่น โยมตื่นขึ้นมาทันทีคำพูดของหลวงพ่อคำนั้นน่ะ ความโกรธเป็นสิ่งถูกเข็นน่ะ ขนาดโยมน่ะนอนหลับฝันไปยังมีคำพูดของหลวงพ่อมันก้องแล้วก็ไปสอนธรรมอยู่ในความฝันน่ะ มันทำให้โยมน่ะสะดุ้งตื่นขึ้นมาคำพูดคำเดียวที่บอกว่าความโกรธเป็นสิ่งถูกเข็นน่ะ
ธรรมะคือเข้าถึงใจมากเลยขนาดหลับนู้เห็นไหมมันช่วยได้ออกจากทุกข์ได้เพราะว่ามันได้ยินได้ฟังฟังซ้ำบ่อยๆนะทั้งได้ยินได้ฟังฟังซ้ำฟังซ้ำมันก็เลยเข้าไปอยู่ถึงใจ เพราะนั้นยามเราหลับ เราไม่มีสติเลยนะความจริงแต่ว่ามันยังเป็นสิ่งที่ช่วยได้ แต่เรื่องจริงเรื่องนี้เรื่องจริงเพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยหลายครั้งหลายคราวเวลาปฏิบัติธรรม
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
มันฝันแต่ว่ามันซ้อนขึ้นมาว่า มันเหลือว่ามันซ้อนคำครูบาอาจารย์หรือว่ามันซ้อนในเรื่องของการปฏิบัติมันซ้อนในฝันเลยยกตัวอย่างนะ มีอยู่คราวหนึ่งเนี่ย หลวงพ่อฝันเห็นประเภทสิ่งที่เป็นก็อาจจะเป็นความกลัวเป็นผีผีเนาะ พอเป็นผีผีเสร็จแล้วว่ามีผีมาอย่างนั้นอย่างนี้เห็นผีอยู่ ทีนี้ในฝันเนี่ยมันต้องการพิสูจน์ว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องของความฝัน มันบอกว่าถ้าฝัน มันบอกว่าถ้าฝันเดี๋ยวนะ มันบอกว่า ถ้าไม่ใช่ฝันนะถ้าเป็นเรื่องจริงจะต้องยกมือได้ ยกมือได้เอาลองยกมือที่มันก็ยกมือแบบ14จังหวะ มันฝันเลยนะฝันว่าถ้าเป็นเรื่อง ถ้าเป็นเรื่องฝันเนี่ยมันต้องยกมือไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงต้องยกมือได้เอาลองยกมือ14จังหวะที่เอาในฝันมันก็ยกมือ14จังหวะแล้วมันก็บอกในฝันว่าอย่างนี้ไม่ฝันกำลังรู้สึกตัวอยู่นะแล้วทีนี้มันก็ฝันต่อบอกว่าเอาทั้งนั้นลอง คือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งอีกตอนหนึ่งเหมือนกันเหมือนกับว่าตรงนี้มันมีอะไรมาทำให้มันเจ็บมาอะไรนี่เนาะแล้วมันก็ถามอีกว่าไอ้นี่ฝันหรือเรื่องจริง บอกว่าถ้าฝันเนี่ยมันจะต้องเอามือมาจับอะไรทำไม่ได้ เอาทั้งนั้นลองพิสูจน์ที่ฝันหรือเรื่องจริง แล้วในฝันมันก็เอามือมาจับตรงนี้เลยนะ จับแน่นเลย พอจับแน่นเสร็จแล้วแล้วมันก็ตื่นมาพอตื่นมาปั๊บเฮ้ยมันจับจริงๆเลย มันจับจริงๆเลย ตรงนี้ก็เลยชี้ให้เห็นว่า เวลาปฏิบัติธรรมเยอะๆเนี่ยเวลามันมีปัญหา มันจะเข้าถึงจิตถึงใจแล้วมันก็แบบ มันเหมือนกับมันหนักล้างมันช่วยได้อะมันช่วยได้ หลวงพ่อก็ทำให้นึกถึงว่าคนเราเวลาก่อนตายอะ ถ้าเราปฏิบัติเยอะปฏิบัติกรรมฐานปฏิบัติเรื่องความรู้สึกตัวเยอะๆๆๆตอนนั้นไอ้ตอนที่มันเหมือนกับขาดสติหมดแล้วมันจะมาเป็นความฝันแล้วมันจะช่วยได้เป็นทางออก ประมาณนี้นี่แสดงว่าโยมเนี่ยแบบเข้าถึงใจจริงๆเลยเข้าลึกแล้วอ่ะ ฟังจนแบบนั้นเลย อ่ะโอเคนี่หลวงพ่อก็คุยให้ญาติโยมที่นี่ฟังด้วยแล้วก็ให้โยมฟังด้วย
เจ้าค่ะหลวงพ่อ ในกรณีแบบนี้นะความโกรธมันจะไม่หายไปจากเราตราบใดที่เรายังมีสังขารอยู่ใช่ไหมเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ความโกรธเนี่ยมันก็เรียกว่ามันเกิดเนาะมันเกิดแล้วมันก็ดับ ไม่มีว่าโกรธแล้วจะไม่หายมันจะต้องดับ ถ้ามันโกรธใหม่มีเหตุปัจจัยมันก็โกรธใหม่ได้นะมันโกรธใหม่ได้เหมือนกับหลวงปู่ดูลน่ะมีคนเคยถามว่าหลวงปู่ดูลยังมีความโกรธไหม หลวงปู่ดูลบอกว่ามีเห็นไหมนี่ขนาดระดับ โอ้โหครูบาอาจารย์ใครก็ว่าเป็นพระอรหันต์พอพูดถึงความโกรธก็ท่านบอกว่ามีแต่ไม่เอา คำว่าไม่เอาแปลว่าอะไรคือ ไม่ยึดถือแล้วก็ไม่ไปยึดว่าความโกรธเป็นเราเป็นของเรามันเป็นเหมือนกับว่าฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าประมาณอย่างเนี้ยมันเกิดได้เป็นครั้งเกิดแล้วก็ดับเลยใช่ไหมไม่ใช่ว่าถ้าฟ้าแลบแล้วมันแลบแล้วทั้งวันทั้งคืน24 ชั่วโมงไม่ใช่มันแลบครั้งหนึ่งแล้วก็ดับแล้วก็คราวหน้ามีเหตุปัจจัยอีกเนาะมันก็แลบใหม่แต่มันก็ดับความโกรธก็เหมือนกันเลยกับฟ้าแลบ นะแป๊บหนึ่งก็หายไปหรืออาจจะอยู่นานก็หายไปแต่จริงๆอ่ะมันเกิดดับเร็วมากแต่เนื่องจากมองไม่เห็น แต่อย่างไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดแล้วที่ปรากฏแล้วเหล่านี้ย่อมเรียกว่าเป็นธรรมะเหมือนกัน แล้วไม่มีใคร ถ้าเข้าใจถูกคือไม่มีใครไปยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราเพราะว่ามันเป็นอนัตตาเมื่อกี้คุยให้โยมฟังแล้วว่าสัพเพธัมมาอนัตตาคือธรรมทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้นนะ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรา เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจตรงนี้อย่างแจ่มแจ้งจะรู้เลยว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดแล้วที่ปรากฏแล้ว มันเป็นธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้นเองมันไม่ใช่เรา เพราะนั้นจงอย่าได้หลงเข้าไปยึดถือ นี่คือถอนรากถอนโคน นะประมาณอย่างนี้
เจ้าค่ะหลวงพ่อ แล้วความรักความห่วงใย ในตัวลูกตัวหลานเนี่ยมันมีค่า เท่ากับความโกรธใช่ไหมเจ้าค่ะหลวงพ่อมันมีโทษเหมือนกันใช่ไหมเจ้าค่ะ
ก็ถูกต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เกิดเหมือนกันความรักก็เป็นสิ่งที่เกิดคือสมมติว่าตอนหลับใช่ไหมตอนหลับมันไม่มีเลยความรักความเกลียดก็ไม่มีแต่พอตื่นมาสมมติว่ามีความรักนี่แสดงว่าความรักเกิดแล้ว
เจ้าค่ะ
นะความรักเกิดแล้วพอทำโน่นทำนี่เอ้าความรักไม่รู้มันดับไปตอนไหนมันหายไปเพราะฉะนั้นความรักก็เกิดดับความโกรธก็เกิดดับค่าเท่ากันเลยเขาเรียกว่า มีแล้วหมดไป เพราะนั้นเนี่ยพ้นจากสิ่งนี้ได้ยังไงก็คือรู้มันในขณะปัจจุบันเมื่อรู้แล้วก็คือรู้อย่างซื่อๆคือทราบแล้วว่ามันมีทราบทราบทราบรู้รู้รู้แค่นี้อย่าไปหลงยึดติด เพราะงั้น ทำทั้งปวงมีค่าเท่ากันหมดสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับค่าเท่ากันหมดเลยความโกรธก็เกิดแล้วก็ต้องดับความรักเกิดแล้วก็ต้องดับความทุกอย่างเลยความหงุดหงิดเอ้าเคยหงุดหงิดเอ้าแต่มันก็เกิดแล้วก็ดับความรู้สึกสดชื่นสมหวังมีความสุขมากเลย ก็เกิดดับเห็นไหมค่ามันเท่ากันเลยคือเกิดดับ ตรงนี้เองต้องฟังให้เข้าใจเมื่อฟังเข้าใจเสร็จแล้วก็คือต่อไปก็คือได้แต่รู้มัน รู้ปัจจุบันปัจจุบันขณะที่มันกำลังมีก็คือรู้และทราบแล้ว ประมาณอย่างนี้ โยมฟังไว้นะนี่หลักธรรมขั้นสูงเดี๋ยวตอนนี้พอดีมีโยมที่มาใหม่ก็เลยแนะนำไป
เจ้าค่ะ
ว่าเดี๋ยวให้ร่วมกันฟังด้วยเพราะว่ามันเป็นธรรมะที่มีประโยชน์มากชนิดที่ถอนรากถอนโคน ถอนรากถอนโคน
เจ้าค่ะ
หลวงพ่อจะพูดเพิ่มเติมนิดนึงเรื่องของสมมติว่า คนเราเนี่ยนะที่เกิดมาเนี่ยสมมติว่าเรื่องของ การปฏิบัติธรรมที่เรียกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมีตั้งแต่การให้ทาน นะซึ่งมีอยู่จริงการให้ทานทุกคนก็โหศรัทธาในทานมากทุ่มสุดตัวเนาะมีเท่าไหร่ก็ให้หมดเพราะศรัทธาเพราะหวังว่าถ้าทำทานแบบนี้มันจะมีอานิสงส์มากคือเราได้รับผลนะเพราะฉะนั้นการให้ทานก็เป็นประโยชน์แต่ไม่สามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ เห็นไหมมันเป็นธรรมะคนละระดับให้ทานมีประโยชน์ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่มันไม่สามารถที่จะพ้นทุกข์ได้การรักษาศีลก็ดีมีประโยชน์คือไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันทำให้อยู่ในสังคมแบบสงบสุขนะแต่ก็ไม่สามารถพ้นทุกข์คือไม่สามารถพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายได้มันก็ยังเป็นทุกข์อีกวนๆอย่างนั้น การทำสมาธิ สมาธิก็คือจิตสงบจิตสงบตั้งมั่นถ้าไม่เกิดปัญญา มันก็ได้แค่สงบแล้วก็มีความสุขมีความอิ่มเอิบใจมีปิติ เอาแต่ก็ยังไม่พ้นทุกข์ พ้นทุกข์ได้เพราะปัญญาปัญญาคือเห็นตามความเป็นจริงว่าสภาพธรรมะร่างกายจิตใจรูปธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมีความไม่เที่ยง เห็นไหมเพราะมันไม่เที่ยงจริงๆอยู่แล้วมันแสดงให้เห็นอยู่แล้ว การที่ ให้เห็นความจริงว่ามันไม่เที่ยงนี่แสดงว่าต้องมีปัญญา ผู้ที่ไม่มีปัญญาพูดถึงความไม่เที่ยงจะไม่เข้าใจ แล้วก็พูดชี้ให้ดูให้เห็นก็เห็นไม่ได้ เห็นไหมมันไม่มีปัญญาทีนี้ถ้ามีปัญญาเห็นว่าสังขารร่างกายจิตใจเนี่ยมีความไม่เที่ยงมีแล้วหมดไปหายไปนี่เขาเรียกว่ามีปัญญา คนหลายคนนะพอพูดเรื่องนี้เห็นไม่ได้เห็นไม่ได้นี่แสดงว่ายังไม่มีปัญญาทั้งที่อาจจะให้ทานรักษาศีลทำสมาธิมาแล้วก็ได้ แต่ไม่มีปัญญาที่จะเห็นตาม ทีนี้ พอเห็นว่าสังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์ พอเห็นว่า สังขารไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนไปมีแล้วหมดไปหายไปอันนี้ก็เป็นปัญญาต่อมาเห็นว่าสังขารเนี่ย ร่างกายจิตใจของเราเนี่ยมันมีความเป็นทุกข์ทนยาก ทนยากถึงขนาดไหนเกิดมาแล้วจะต้องแก่ เห็นไหมมันทนรักษาความหนุ่มความสาวไม่ได้มันต้อง บีบคั้นให้เปลี่ยนไปก็คือแก่เมื่อแก่แล้วมันทนสภาพแก่ตลอดไม่ได้มันต้อง ทนยากก็คือบีบคั้นให้เปลี่ยนเป็นตาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้มีปัญญาเห็นว่า ไอ้นี่ที่มันเกิดมาแล้วเนี่ยมันเป็นทุกข์นี่ ความแก่ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์เอ้ามันเป็นทุกข์นะมันไม่ได้เป็นเรานะมันเป็นทุกข์นะ แต่เป็นเราไม่ใช่เรามันมาพูดอีกวรรคหลังที่บอกว่า สัพเพธัมมาอนัตตาคือธรรมทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งที่เป็นสังขารทั้งที่เกิดนะทั้งที่เกิดที่ดับรวมถึงทั้งที่ไม่เกิดไม่ดับ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ผู้มีปัญญาเข้าใจแจ่มแจ้งว่าโอ้มันไม่มีเรานี่ ทุกอย่างไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่เราเห็นอยู่ตลอดเวลาเลยเอ้ยมันไม่ใช่ตัวตนของเรามันไม่ใช่เราไม่ใช่เรานี่คือปัญญา ถ้าเห็นว่าไม่มีตัวตนไม่มีเรานี่คือปัญญาสูงสุดสุดท้ายแล้วใครจะทุกข์ในเมื่อเราไม่ได้เกิดมาเลย นี่คือปัญญาสูงสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาแต่ให้ทานอย่าเอาแต่รักษาศีลอย่าเอาแต่ทำสมาธิ ต้องมีปัญญาด้วย ปัญญาตรงไหนที่ฟังไม่เข้าใจพูดไม่เข้าใจก็มาคุยกันนี่สนทนาเสวนามันจะได้เกิดปัญญา พอมีปัญญาแล้วเข้าใจปัจจุบันแล้วนะว่า ปัจจุบันเนี่ยไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีเราแล้วเข้าใจแล้วถึงจะบอกว่ามี ถึงจะบอกว่ามีมันก็ไม่ใช่เป็นเราอยู่ดีถึงว่ายังเข้าใจผิดว่ามันยังเป็นเรา ความจริงของสัจธรรมมันก็ไม่เป็นเราอยู่ดี พอรู้ปัจจุบันอย่างเนี้ย ให้มันตั้งมั่นเอาไว้คืออย่าให้งอนแง่นขอนแคลนให้รู้อยู่เขาเรียกว่า กัดติดจดจ่ออย่าทิ้งปัญญาตรงนี้ใช้มันไปเลย กัดติดจดจ่ออยู่ในปัจจุบันทุกขณะว่าเดี๋ยวนี้ตอนนี้เห็นถูกอยู่ว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่เราจะเดินจะนั่งจะนอนก็เห็นตัวเองอยู่ ก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่มีความโกรธเกิดขึ้นก็เห็นอยู่ว่า มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวโกรธไปเถอะแต่เห็นอยู่รู้อยู่ เหมือนกับ ไอ้สมมติว่าความโกรธเป็นหลอดไฟเนาะ เนี่ยหลอดไฟยังไม่ดับไปไหนอยู่เนี่ยแต่เห็นอยู่ไง เห็นอยู่เนี่ยความโกรธเนี่ย แล้วแต่การเห็นเนี่ยมันเป็นความหลุดเป็นความพ้นไง ไม่ไปยึดถือเนาะไม่ไปยึดถืออ๋อโกรธก็โกรธดิโกรธก็โกรธดิหัวเราะกับความโกรธได้ เพราะว่า
เจ้าค่ะ
มันแยกกันแล้วไอ้โกรธก็ส่วนโกรธใช่ไหมไอ้ส่วนเห็นส่วนรู้มันก็อีกส่วนหนึ่ง
เจ้าค่ะ
ทีนี้มองถ้ามองอย่างถูกต้องก็หัวเราะกับความโกรธได้มันโกรธนี่ว่ะอย่างเงี้ยสมมติเนี่ยเขาเรียกว่าก็บันเทิงในธรรม ทีนี้คนไม่เห็นความโกรธพอไม่เห็นความโกรธปั๊บกลายเป็นเราโกรธผู้โกรธแล้วก็โดยหน้าโบดหน้าบึ้งก็เป็นผู้โกรธไปแล้วไง แต่ถ้าเห็นมันเนี่ยมันโกรธนี่ว่ะคุยกับมันได้เลยมันโกรธเนี่ยเราเห็นเจ้าแล้วเราเห็นเจ้าแล้วสมมติเนี่ย เดี๋ยวมันก็อยู่ไม่ได้ พอเห็นมันแล้วประมาณนี้ ก็เลยบันเทิงธรรม
ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ ใช่มันเป็นคนละตัวเจ้าค่ะหลวงพ่อตัวโกรธเนี่ยตัวหนึ่ง ตัวเห็นนี่จะเป็นตัวหนึ่งเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ตัวเห็นนี่ เมื่อวานก็คุยกับโยมที่นี่พูดถึงเรื่องไอ้ตัวรู้ตัวเห็นเนี่ย ตัวรู้ตัวเห็นจริงๆมันไม่มีตัวนะ มันไม่มีตัวมันมีแต่การเห็นนะมีแต่การเห็นเหมือนพระพายะเนี่ยบอกมีแต่สักแต่เห็น
เจ้าค่ะ
สักแต่เห็นสักแต่รู้แล้วตัวเธอก็จะไม่มีนะ มันไม่มีผู้เห็นหรอกมีแต่การเห็น ใช่เนี่ยอย่างตอนนี้เดี๋ยวนี้การเห็นก็มีอยู่จริงแต่ไม่ใช่เราเป็นผู้เห็น ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องกลับมาย้อนดิถ้าบอกเนี่ยเราเป็นคนเห็นเราเป็นคนเอ้า <laughs> เราเป็นสิ่งถูกเห็นไปแล้ว อันนี้ขั้นลึกมากนะโยมเราต้องคุยส่วนวงเล็กแต่นี่ขออธิบายทางนี้ให้โยมฟังไปก่อน โยมอาจจะ
เจ้าค่ะ
หมายถึงว่าโยมคนอื่นนะโยมที่อยู่ที่นี่ คนที่เขาไม่คุ้นเคยก็ มันพูดอะไรกันวะผมไม่เข้าใจเลยอย่างเงี้ยก็มี แต่จริงๆเราก็เริ่มจากความไม่เข้าใจนี่แหละแต่เมื่อฟังซ้ำมายกตัวอย่างประกอบมันก็เลยเข้าใจ นะการที่ โยมชื่ออะไรนะ ชื่อบี โยม บีก็ฟังไปก่อนตรงนี้ก็เรียกว่าฟังเพื่อให้เกิดสติปัญญาจากการฟัง แต่เมื่อเราฟังแล้วเข้าใจเนี่ยมันก็เอาปัญญานี้ไปใช้ได้จริง ไปใช้เลยว่า รู้แล้วไอ้นี่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้มันแยกได้ไงแล้วก็เลย พ้นทุกข์แบบถอนรากถอนโคน ถอนรากถอนโคน
เอาแบบนี้ เอาแบบนี้เลย
แบบนี้เลยไม่กักแล้วไม่กักเลย คนที่
มันจะไม่ทันเดี๋ยวจะไม่ทันต้องเอาแบบนี้เลย
ใช่มันจะตายซะก่อนไง
มัน 60 กว่าแล้ว
คือเอาอยู่60 กว่านี่ถ้าสมมติว่าไม่ต่อยอดแบบนี้มันใช้ไม่ทันจริงนะมัวแต่ฝึกสติมัวแต่ยัง โอ้ยมัน คืออันนั้นมันก็ถูกอยู่ แต่ว่านี่มันต้องใช้ให้ทันต้องมีการพิจารณามีการใคร่ครวญในธรรมธรรมวิจยะน่ะ คือต้องพิจารณาเนืองๆพิจารณาบ่อยๆจะเดินจะนั่งเนี่ยคือมันอยู่ในใจตลอดเราจะทำงานอะไรก็ตามมันอยู่ในใจตลอดเลยพิจารณาอยู่เห็นอยู่ ใช่ไหมเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแต่คนส่วนมากอะเวลาฝึกเข้าคอร์สก็โอ๊ยขยันดีอะแต่พอเลิกคอร์สปั๊บลืมหมดเกลี้ยงเลยแล้วไม่เอาไปใช้เลย มันก็ไม่ได้ มันจะต้องกัดติดจดจ่อแบบจนนู่นจนกว่าจะสิ้นลมหายใจอ่ะสุดท้ายอ่ะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยตอนนี้เข้าใจแล้วเรื่องสติจะพักก่อนแล้วเวลาจะตายจะเอาสติมาใช้โอ้มันลืมหมดเลย ลืมหมดเลยมันคิดไม่ออกมันนึกไม่ออกเลยเพราะนั้นถ้าเราทำความเพียรมากๆตลอดเวลาเนี่ยยังไงมันก็ มันให้ผลได้ตอนที่ใกล้ตายเพราะทำอยู่ตลอดเวลาประมาณอย่างนี้ ฝึกอยู่แต่ เอาเขาฟังอยู่แล้วกันทีนี้ถ้าเราประมา
ฟังอยู่โยมฟังอยู่
ทเนี่ยเราหย่อนยานในเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวใกล้ตายอ่ะมันลืม แต่ถ้าฝึกเยอะๆเหมือนที่โยมเล่าอ่ะขนาดหลับอ่ะยังฝันเลยอ่ะ เห็นมันเอามาช่วยได้อ่ะมันฝันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เดี๋ยวหลวงพ่อเล่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งประกอบมันมีครั้งหนึ่งนะนานมาแล้วหลายปี หลวงพ่อฝันแบบนี้เลยฝันว่า ในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ในเขตกรุงเทพอะเนาะ เหมือนกับว่ามัน ตอนแรกก็คือเห็นมันไหลลงสู่อ่าวไทยนะไหลลง แต่พอมาอยู่ปั๊บมันเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย มันไหลทวน เดี๋ยวมันไหลทวนหรือไหลลง
ใจย้อนขึ้น
เดี๋ยวนะ มันในฝันมันไหลย้อน มันไหลย้อนแล้วมันยุบอย่างเร็วเลยเนาะ ไหลย้อนแล้วยุบอย่างเร็ว ทีนี้ตอนแรกก็แปลกใจในฝันว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ ก็ปรากฏว่าที่มันไหลย้อนเพราะว่าแผ่นดินที่อยู่ทางต้นทางของแม่น้ำเจ้าพระยามันยุบอย่างเร็ว พอยุบอย่างเร็วเสร็จแล้วน้ำก็หลงไหลไปสู่ที่ต่ำพอไหลไปสู่ที่ต่ำปั๊บไอ้ตรงโน้นก็เลยถูกน้ำท่วมตรงที่ยุบ ตอนแรกมันเข้าใจอย่างนี้แล้วพอต่อมาคือ ก่อนฝันเนี่ยมันมีเคยมีข้อมูลจากการได้ยินได้ฟังว่า กรุงเทพเนี่ย มันจะถูกน้ำท่วม จะถูกน้ำท่วมท่วมตึกท่วมอะไรท่วมหมดเลยนะ ตอนนั้นเราฟังเราไม่เข้าใจมันท่วมได้ไงตึกสูงขนาดนั้น แต่พอในฝันตรงเนี้ย ในฝันมันก็เฉลยเลย จากสิ่งที่เราคิดไม่ออกเรื่องน้ำท่วมกรุงเทพ คือมันเฉลยในฝันว่าโอ้ที่น้ำท่วมกรุงเทพเพราะกรุงเทพมันยุบ คือแผ่นดินเนี่ยมันยุบต่ำกว่าน้ำในอ่าวไทย พอมันยุบปั๊บน้ำก็ไหลมาที พอไหลมาปั๊บท่วมกรุงเทพพอท่วมกรุงเทพเสร็จตึกสูงๆท่วมหมดเลยทีนี้ในฝันเนี่ย พอเป็นน้ำท่วมเสร็จแล้วมันเห็นเลยว่าคนเนี่ย ต่างคนก็ช่วยตัวเองกันเนาะช่วยแบบบางคนก็แบบช่วยด้วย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  ทีนี้มันในฝันเนี่ยมันเห็นภาพมากเลยเห็นภาพก็คือเห็นคนนั้นคนนี้ร้องโวยวาย ร้องกันให้ช่วย ทีนี้ ในฝันมันก็บอกว่าโอ้ใครจะช่วยใครได้ในภาวะอย่างนั้น มีคนที่ฝึก รู้สึกตัวเท่านั้นที่จะช่วยตัวเองได้ก็คือ เวลาจมน้ำเนี่ย มันก็เหมือนกับว่ามันรู้สึกตัวเนาะแล้วมันเห็นตัวเองเนี่ยเหนื่อยบ้างหายใจไม่ออกบ้างก็มีสติกลับมารู้ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยตอนเนี้ยอยู่ในภาวะอย่างเนี้ยคือรู้สึกตัวหายใจก็รู้หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็อยู่มาอยู่กับการหายใจแล้ว จะไม่ร้องขอความช่วยเหลือจากใครเลยพวกนี้จะเงียบสนิทเลย อยู่กับความรู้สึกตัวคือ รู้ตัวแบบนี้แล้วคนพวกนี้ในฝันมันก็บอกเองนะคนพวกนี้คนที่พึ่งตนเองได้ แต่คนที่ไม่มีสติปัฏฐานไม่เคยฝึกกรรมฐานมาก่อนนั่นแหละได้แต่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยและสุดท้ายเป็นทุกข์มากๆเลย เป็นทุกข์ชนิดที่จนทุกข์เขาเรียกว่าทุกข์จนขาดใจ แต่พวกที่มีสติสัมปชัญญะพวกนี้ จะไม่ทุกข์เลยเพราะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับตัวอยู่กับตัวเองดูสิในฝันนะ มันแก้ปัญหาได้ มันลึกถึงใจนี่แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ได้เลยว่าเนี่ยถ้าเราใกล้ตายนะ ขาดสติครับสัมปชัญญะใช่ไหม ฝันนี่แหละมันจะช่วยได้เช่นบอกว่าดูลมหายใจอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วมันมีพฤติกรรมอย่างนั้นจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่แค่ฝันอย่างเดียวมันมีการกระทำด้วยคือรู้ตัวก็เหมือนกับที่หลวงพ่อฝันว่ามันฝันหรือเปล่าแล้วยกมือเนี่ยอะไรเนี่ย แล้วมันก็ทำจริงๆด้วยขนาดเราไม่มีสติสัมปชัญญะแต่ว่า มันเป็นไปแล้วคือมันช่วยตัวเองได้อ่ะ เพราะนั้นเนี่ยกรรมฐานเนี่ยที่เราฝึกถึงบอกว่าฝึกให้ต่อเนื่องกัดติดจดจ่อ ทุกลมหายใจเขาใช้ภาษาแบบนั้นเลยนะทุกลมหายใจเข้าหายใจออก เพราะนั้นโดยเฉพาะเช่น ที่หลวงพ่อบอกว่าให้รู้ตัวเข้าไว้นะแล้วให้เห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นสิ่งถูกเห็นถูกรู้อยู่เนอะเห็นอยู่ในนี้ แล้วก็เข้าใจถูกว่ามันไม่ใช่แล้วก็ไม่ยึดไม่ยึดปล่อยปล่อยคือไม่เอาไม่เอาถ้ามันฝังใจแบบเนี้ยใกล้ตายยังไงมันก็ไม่เอาอยู่แล้วเพราะ ปัจจุบันมันไม่เอาอยู่แล้วไงปัจจุบันไม่ยึดไม่ถือไม่เอาอนาคตมันก็ไม่เอาอยู่ดีแหละ เคลียร์ไหมเข้าใจเพิ่มขึ้นไหม
เจ้าค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวของโยมมีอะไรต่อจากนี้มั้งอ่ะ เล่ามั้ง
นี่แหละเจ้าค่ะหลวงพ่อก็คือว่าโยม อยากจะรู้โยมขอใช้สมมุติด้วยเจ้าค่ะ โยมอยากจะรู้ว่าอาการที่มันเกิด กับตัวเราเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปใช่ไหมเจ้าคะคือโกรธก็ยังมีอยู่ รักก็ยังมีอยู่มันจะมีอยู่แบบนี้ตลอดไปใช่ไหมเจ้าคะหลวงพ่อ
ถ้ายังไม่ตายนะแล้วมีเหตุปัจจัยให้มันเกิดมันก็เกิดได้อยู่ คือถ้ามีเหตุปัจจัยให้เกิดนะมันถึงเกิด ถ้าไม่มีเหตุอย่างตอนเนี้ยสมมติว่าเราอยู่บ้านนะ ไม่เห็นลูกหลานไม่เห็นอะไรเสียงพูดเสียงอะไรก็ไม่มีมันก็โกรธไม่ได้หรอก หรือถ้ามันมีอย่างวันเวลาไหนมันมีขึ้นมาก็อาจจะโกรธได้อีกก็แล้วแต่เพราะนั้นเนี่ยให้เราเข้าใจถูกต้องว่า ถึงแม้ว่าจะปฏิบัติธรรมมานานนะ ถ้าเข้าใจไม่ถูกต้องบางคนไปแบบเหมือนกับฟันธงเลยจะต้องไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นนี่แสดงว่ามีตัวเราไปหมายเอาไว้แล้วอาจจะผิดก็ได้ แต่ถ้าไม่หมายเลยว่ามันจะโกรธหรือไม่โกรธ ถ้าโกรธก็ โกรธตอนไหนก็รู้เอาตอนนั้นแค่นั้นพอนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปฟันธงไม่ได้ว่าจะไม่โกรธอีกแล้วฟันธงไม่ได้ หรือ จะ เอาเป็นว่า ไม่มีการไปหมายเอาไว้ว่าจะมีหรือไม่มีเอาเป็น แบบเป็นปัจจุบันไปเลย หลวงพ่อจะใช้คำพูดมา คือไม่มีตัวเราเป็นผู้ตั้งธงเอาไว้ว่ามันจะต้องมีความโกรธอีก แล้วก็ไม่มีตัวเราเป็นผู้ตั้งธงเอาไว้ว่าจะไม่มีความโกรธอีก มันไม่มีตัวเรานะมันไม่มีตัวเราอ่ะ เข้าใจไหมตรงนี้ปัจจุบันนะไม่มีตัวเราเนาะไม่มีตัวเราเป็นผู้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ตั้งธงตั้งเป้าหมายเอาไว้ คาดคะเนคือไม่มีไม่มโนล่วงหน้าแต่ถ้ามันมีก็คือมีสติรู้ในปัจจุบันว่ามีก็คือรู้ว่ามี ตามหลักสติปัฏฐานสูตรเป๊ะเลย กายนี้มีอยู่ก็เป็นเพียงแค่รู้ว่ามันมีอยู่ ธรรมนี้เวทนามีอยู่ก็เพียงแค่รู้ว่ามันมีอยู่ จิตนี้มีอยู่ก็รู้ว่า มันมีอยู่ ธรรมทั้งปวงที่เกิดขึ้น ทำอะไรก็ได้กุศลอกุศลถ้ามันมีก็แค่รู้ว่ามี แค่นี้เองหลักการปฏิบัติธรรมคือมีอยู่ก็รู้ไม่มีก็รู้ว่าไม่มี นี่คือปัจจุบันแล้วก็ไม่ได้ยึดถือในความมีหรือความไม่มีแค่สักแต่รู้จริงๆมีทุกข์ก็รู้ว่ามี ไม่มีทุกข์ก็รู้ว่าไม่มี ปัจจุบันขณะ เคลียร์ไหมตรงนี้
เจ้าค่ะหลวงพ่อเคลียร์เจ้าค่ะ โยมกราบนมัสการลาเจ้าค่ะหลวงพ่อสาธุสาธุ
เจริญพรเจริญพรนะพ้นทุกข์พ้นทุกข์ในปัจจุบันนี้เถิด
สาธุสาธุสาธุ